อ่ะวันนี้นาราเครปกระเทยนะคะ ล่าสุดของล่าสุดก็คือว่าเข้าเรือนจำและ
โดนจับไปควบคุมตัวไปแล้วเรียบร้อย
ควบคุมตัวไปวันก่อนแล้วใช่ปะแต่ว่าวันนี้คือทีแรกเนี่ยก็มีความหวังว่าจะได้รับการประกันตัวไง
ถูกเดี๋ยวนิดนึงนะเข็มเกริ่นนิดนึงเผื่อป้าๆดูอยู่ไม่รู้คือนาราเทพกระเทยนายอนุวัฒน์เนี่ยนะคะคือ
อนิวัฒน์ปทุมถิ่น
เขาเนี่ยนะคะที่เขาโดนจับนี่คือ หลอกลวงประชาชนชอบคือประมาณว่าสมมุติว่าเขาทำกล่องสุ่มขึ้นมาเนี่ยกล่องสุ่มเนี่ยนะเขาจะโฆษณาเลยว่า
อืม อืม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 
10,000 บาทคุณจ่าย 10,000 บาทคุณได้ทอง2 สลึง
อืม
แล้วก็เงินอีก 6,000 บาทโอ้โหเย้ายวนมากถ้าคุณจ่าย
อืม
50,000 บาทได้ทอง3 บาทเดี๋ยวนะทอง 30,000 แล้วนะ
อืม
ก็คือทองอ้ายคุณจะพูดเสร็จ
เล่าไปเล่าไปเล่าไป
แล้วได้เงินสดอีก 20,000 บาทถ้า 100,000 บาทได้ทอง5 บาทนะคือ 160,000 นะบวกเงินอีก 50,000 บาท
อืม
แล้วปรากฏว่าตอนไลฟ์เนี่ย ไม่ได้ใส่ทองเข้าไปจริงๆแล้วก็ปิด
อ๋อ
แล้วก็เขาเหมือนกับว่าเนี่ยเห็นถุงแดงๆไหม
อ๋อนี่ก็มีทองจริงๆใช่ไหมในถุงนั้นอืม
ใส่ เข้าไปในกล่องใส่แล้วก็มีคนดึงออกช่วงปุ๊บปั๊บแล้วก็ปิดกล่อง
อืม
พอตำรวจบุกจับเนี่ยนะคะได้ถามว่า เนี่ยในกล่องเนี่ยมีทองหรือไม่
อืม
คุณนาราเนี่ยก็ตอบว่าจริงๆเราไม่ได้ใส่
อ๋อพร้อมกับก็ตำรวจบอกว่ามีกระแสเงินสดมีกระแส เงินหมุนเวียนในบัญชี300ล้านบาท
300 ล้านแต่เราก็
ทนายเดชามาแล้วยังคะ
ถูกเราต้องคุยกับนี่เลยคนนี้
ทนายเดชานะคะเป็นคนที่นาราเข้าไปขอคำปรึกษานะคะสวัสดีค่ะทนายเดชากิติวิทยานันท์ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
ว้ายทนายเดชาคะ ทำไมที่สุดแล้วทำไมตำรวจไม่ให้ประกันตัวล่ะคะทนายเดชาทำไมต้องเข้าเรือนจำคะนารา ฮัลโหลเอา
อ้าว
วายปิดมือถือหนีเรา
นี่พี่เดชาวางใส่หรือเปล่า
ต้องรับออกก็โทรกลับมาแล้วสวัสดีค่ะทนายเดชา
จ้าตะกี้ไม่รู้โทรศัพท์เป็นไรโอเค
นึกว่าพี่วางหูใส่ตาซะอีกพี่
ทำไม
โอ้ไม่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 
ถามเลยแล้วกันค่ะเป็นทนายให้นาราทำไมถึงไม่ให้นาราประกันนะคะ ทำไมไม่ยื่น
อืม
อะไรนี่
ประกัน
อ๋อยังไม่พร้อมยังไม่พร้อมนะเดี๋ยวรอดูไอ้ตัวเขาเรียกอะไรคำร้องฝากขังครั้งแรกก่อนตอนนี้ก็ได้มาแล้วนะครับว่าเขาจะยื่นคำร้องว่าอย่างไรหลังจากนั้นเราก็แก้เสร็จแล้วก็ยื่นนะครับ
หมายความว่าปกติแล้วเนี่ยก็คือจะ
ครับ
มีการฝากขังที่ศาลแต่ถ้าเกิดว่าตำรวจไม่ให้ประกันตัวพอครบเวลาเนี่ยก็คือตำรวจก็ควบคุมตัวไปเรือนจำซึ่งวันนี้เป็นวันที่นาราต้องเข้าเรือนจำแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับก็ไปแล้วนะครับนะ
อ๋อ ค่ะและในข้อกล่าวหานี่ค่ะทนายเดชาคะมันเป็นข้อกล่าวหาที่ ร้ายแรงยังไงมีผู้เสียหายเยอะไหมคะน่ากังวลไหมคะ
โอ้ฟังแล้วตกใจนะดูข่าวนะแต่ถ้าอ่านคำร้องแล้วก็โอ้โหมันคนละเรื่องเลยอ่ะหนังคนละม้วนอ่ะ
ค่ะค่ะ อืม อืมยังไงคะค่ะ
ในคำร้องเนี่ยเขาบอกมีผู้เสียหายอยู่5 คนก็ที่ไปออกทีวีอ่ะ
ค่ะ
อ๋อ
นะครับ
ค่ะ
5 คนแล้วความเสียหายก็800,000อ่ะ แต่ฟังผู้บังคับการบกบให้สัมภาษณ์อ่ะโอ้โหเงินหมุนเวียน300-400
เอ้า
ล้านอะไรเนี่ย
ค่ะ
นะฮะ วันนี้ผมก็ติงทางผู้การไปแล้วก็ระวังหน่อยนะให้สัมภาษณ์อ่ะเดี๋ยวต้องรับผิดชอบเองนะ
อื
แล้วมี
ม
มีอยู่ 5 คนเองอ่ะ
เงิน ไม่แล้วมีเงินหมุนเวียน300 ล้านจริงเปล่าคะ
ก็ไม่รู้ว่าก็ผู้การเอามาจากไหนนะมันใช่หน้าที่ของท่านหรือเปล่าอ่ะ
อื
เดี๋ยวท่านก็ต้องรับผิดชอบอ่ะในคำพูดอ่ะผมเตือนไปแล้ววันนี้ให้สัมภาษณ์ไปหลายช่องแล้ว
ม อ๋อค่ะ ทนายเดชาคะจริงๆแล้วเนี่ยตำรวจเนี่ยเขาสามารถเข้าไปดูบัญชีของประชาชนเนี่ย ในระบบธนาคารได้แสดงว่าตำรวจเขาเห็นใช่ไหมว่ามันมีเงินเข้าเงินออกรวมแล้วประมาณ300 ล้านเขาเห็นข้อมูลนี้เหรอคะ
จะไปเข้าไปดูของประชาชนได้ไงล่ะครับมันต้องดูว่า มันไอ้บัญชีเหล่านั้นมันเกี่ยวข้องอะไรกับการกระทำความผิดไหมถ้าไม่เกี่ยวข้องไปดูอ่ะไม่ว่าจะบัญชีหรือโทรศัพท์มันก็โดนทั้งนั้นนะ157แล้วผิดวินัยร้ายแรงอ่ะผมว่าเตือนผู้การไปแล้วอ่ะผู้การอ่ะ
อ๋อ อืม ค่ะ
เดี๋ยวจะไม่ได้ขึ้นเป็นผู้บัญชาการนะ
โอ้
เอาแต่พอสมควรผู้เสียหายมันมีอยู่5 รายความเสียหายมัน800,000 800,000เนี่ยก็อย่าปั่นมากนะ
เออ เออ
เดี๋ยวต้องรับผิดชอบกับผู้การนะวันนี้ผมบอกไปแล้วนะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
เดี๋ยวนะคะทนายเดชาค่ะถามนิดนึงค่ะที่บอกว่าผู้เสียหายแค่5 คนนะคะแต่จริงๆแล้วอ่ะมีมากกว่านี้ไหมคะ
อืม
ไม่มีนะครับไม่มี
หรอแล้วที่เขาทำกล่องสุ่มที่บอกว่ามีผู้เสียหายเยอะแยะมากมายนั้นคือไม่จริงเหรอคะ
มันก็ไม่มีมันก็มีแต่พวกเพจปลอมแล้วก็ สื่อบางช่องก็ปั่นกันไปแค่นั้นแหละมันไม่มีเข้ามาเนี่ยใครจะไปอยู่บ้านทำไมล่ะไม่มีนะ
อืม
แล้วอย่างนี้สมมุติว่าเขียนบอกว่ากล่องสุ่มวาเลนไทน์ส่งสุ่ม 90,000 ได้ของนู่นนี่นั่นราคามากกว่านี้ผิดพรบคอมไหมอ่ะ
ผิดไม่ผิดมันต้องดูว่าเท็จบิดเบือนจริงอะไรยังไงหรือ ต้องพิสูจน์ไง
ค่ะ
นะครับนะเพราะคนที่ไปเล่นกล่องสุ่มกับ
อืม
นาราเคปกระเทยเนี่ย
อืม
ทุกคนก็รู้ว่าเขาทำอะไรและตัวเองก็ได้ผลประโยชน์นะผู้สื่อข่าวช่องใหญ่ๆก็เป็นลูกค้าเธอทั้งนั้นแหละโทรมาหาผมอ่ะ
อ๋อเหรอคะอ๋อมีผู้สื่อ
อืม
ช่องใหญ่ๆดังๆเลยอ่ะทั้งนั้นน่ะก็โทรมาหาผมเนี่ยผมถามได้ตังค์หรือเปล่าบอกได้นะ
ข่าว อ๋อ ค่ะ ทนายเดชาคะคือในกรณีเนี่ยคล้ายๆกับว่าโอนเงินให้เป็นการลงทุนร่วมในอดีตก็อย่างเป็นมีเรื่องแชร์ลูกโซ่อะไรเงี้ยเขาบอกว่าพอผู้ต้องหาที่ถูกตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาเนี่ยเขาบอกว่าจะคืนเงินให้จะคืนเงินให้จะคืนเงินให้เหมือนนารานี่ก็บอกว่าจะคืนเงินให้เลยทำให้ผู้เสียหายเนี่ยบอกว่าไม่กล้าไปแจ้งความเพราะกลัวว่าถ้าแจ้งความแล้วเนี่ยจะไม่ได้เงินคืนนี่เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้มีผู้เสียหายแค่5 คนหรือเปล่าคะ
จะพูดแบบนั้นก็ได้แต่ว่าผู้เสียหายทุกคนเนี่ย ที่ติดต่อมาที่ผมและนาราเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาก็รู้ว่าเขากำลังทำอะไรอยู่
อืม
อืม
เข้าใจไหม
อืม
ที่ไปอะไรอย่าไปเรียกว่าหลงเชื่อเลยก็คิดว่าเขาก็สมัครใจในการที่เขาจะไปซื้อกล่องสุ่มอยู่แล้ว
อ
นะครับถ้าเขาคิดว่าเขาเสียหายเขาไปหาตำรวจเองนะครับ
ืม อืม
นะแล้วผมเองก็พานาราไปพบท่านรัฐมนตรียุติธรรมมาแล้วนะไปไกล่เกลี่ยไปอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็เข้าสู่กระบวนการก็ปรากฏว่า
ค่ะ ค่ะ
ตำรวจก็ไปรับแจ้งความได้ 2-3 วันมั้งแล้วก็เสร็จแล้วก็ยื่นคำร้องออกหมายจับเลยแล้วก็ไปหิ้วเขามาแค่
อืม
โอ
นั้นแหละ
้
เรื่องก็มีอยู่แค่นั้นแหละ
อืม
ทำไมทำงานเร็วเชียร์
ครับ
อ๋อค่ะ
<laughs> เคสนี้
โอเคค่ะงั้นเราอะคนติดตามข่าวนะคะเราควรจะเฝ้าดูข่าวนารายังไงดีคะแนะนำหน่อยค่ะ
ก็ดูไปครับ <coughs> ว่ากล่องสุ่มมันก็หนึ่งต้องขออนุญาตตามที่ผู้การปคบพูดนะมาตรา8นะมันก็มีค่าโทษปรับเพราะว่าทุกวันนี้คนกล่องสุ่มก็เต็มไปหมดเลยตั้งแต่พิมพ์รี่พายใครต่อใครเต็มไปหมดเลยก็ปคบก็ช่วยไปจับให้หมดวันนี้ผมบอกอ่ะ
เออ อืม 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 อืม
อย่ามาจับนาราคนเดียวไม่เป็นไรก็จับให้หมดที่
อ๋ออ๋อแสดงว่าใครจะทำกล่องสุ่มขายทางออนไลน์เนี่ยต้องขออนุญาตตามมาตรา8ก่อนเหรอคะ
นะจับให้หมดเลยกล่องสุ่มอ่ะกล่อง ใช่ใช่ก็มีโทษปรับถ้าไม่ขออ่ะเหมือนชิงโชคอ่ะเหมือนเราจัดรายการโทรทัศน์
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
ฝาเบียร์ฝาเหล้าฝากระทิงแดงฝาอะไรเงี้ยเหมือนกันครับแบบเดียวกัน
อืมค่ะ
ไม่แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่ากล่องสุ่มมูลค่าไม่ได้ถึงตามที่คนรับคาดหวังก็ทำอะไรไม่ได้ถูกไหมคะเข็มพูดอย่างนี้ได้ไหม
ไม่ใช่ทำอะไรไม่ได้ก็ต้องดูว่ามันผิดอะไรนะฮะอย่างกรณีเนี้ยเขาแจ้งไว้4ข้อหาข้อหาแรกก็คือโฆษณาอะไรต่างๆที่ไม่เป็นธรรมกับผู้บริโภคกฎหมายสคบโทษเบาๆ
ค่ะ
ข้อหาต่อมาฉ้อโกงประชาชนกับไอ้พรบคอมนี่ก็เหมือนกันองค์ประกอบความผิดคล้ายๆกัน
อืม
อีกข้อหาหนึ่งก็ ข้อหาแชร์ลูกโซ่ก็คือ หลอกร่วมลงทุนมีแค่นี้ก็เป็นหน้าที่พนักงานสอบสวนก็ต้องไปพิสูจน์ว่า ใครไปโดนหลอกร่วมลงทุนนะโดนหลอกหรือสมัครใจอะไรก็ว่ากันไปมันก็เป็นประเด็นทางกฎหมายนะครับแต่นี้ผมให้ความรู้อย่างเดียวนะไม่เกี่ยวกับคดีนารานะ
อืม
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ครับให้ความรู้นะมันก็ต้องไปพิสูจน์กันต่อไปนะครับว่าคุณโดนหลอกร่วมลงทุนหรือเปล่าหรือคุณสมัครใจในการที่จะร่วมลงทุน
อื
นะเพราะคนที่5คนก็คือคนที่ไปออกตะเวนออกทีวีนี่ไง5 คนเนี่ย
ม อืม ค่ะ
ก็มีอยู่แค่นี้นอกนั้นก็ยังไม่มีใครไปร้องทุกข์ไปอะไรต่างๆ
อ๋อ ไปร้องทุกข์กล่าวโทษเลยอ๋อค่ะค่ะค่ะเอาละ
ครับครับ นะ
อืม
ค่ะ
แต่ถามว่าการที่จะไป ซื้อกล่องสุ่มควรต้องระมัดระวังไหมต้องระมัดระวังนะครับไม่เกี่ยวกับคดีนารานะก็คือหมายว่า
อืม ค่ะ
อืม
ทุกคนนะไม่ว่านาราหรือใครก็ต้องระมัดระวังเรื่องกล่องสุ่ม มันมีความเสี่ยง
อืม
คนที่จะมาอะไรต่างๆก็รู้อยู่แล้วมันมีความเสี่ยง
อืม
นะครับมีความเสี่ยง
ชื่อมันก็สุ่มแล้วเนาะ
เออมันก็สุ่มเนาะสุ่มเสี่ยงเนาะเออเออเออ
มันมีความเสี่ยงอ่ะ มันมีความเสี่ยงอยู่แล้วส่วนจะว่ามันจะผิดเรื่องกล่องสุ่มหรือจะผิดฉ้อโกงประชาชนอะไรมันก็ต้องไปดูองค์ประกอบหลายอย่างนะครับ
ค่ะ เออ ค่ะค่ะ
ว่ามันเป็นการหลอกลวงหรือเปล่าหรือเป็นการที่ว่าเราไปสุ่มแล้วมันได้น้อย อะไรต่ออะไรเงี้ยมันมีกฎหมายสคบกฎหมายแชร์ลูกโซ่กฎหมายพรบคอมฉ้อโกงประชาชนมันมีหลายอย่างไง
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ
โอเคค่ะค่ะ
นะครับอาจจะผิดก็ได้ไม่ผิดก็ได้
ค่ะเอาละค่ะขอบคุณมากนะคะทนายเดชาคะรบกวน
จ้า
ขอบคุณค่
เวลากินข้าว
จ้าจ้าสวัสดี
ะ
นะคะค่ะขอบคุณค่ะอ่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
โอ
อันนี้คือ้แต่ว่าสิ่งที่ดิฉันได้คุยกับ นาราเนี่ยในสัปดาห์ที่แล้วที่ในการรายการเคลียร์ชัดๆก็คือว่าเขายืนยันว่าเขามีบัญชีเดียวนะ ถ้าใครที่แบบว่าโอนเข้าไปเป็นบัญชีอื่นเนี่ยไม่ใช่บัญชีเขาเพราะว่าในเพจในเฟซเนี่ยมันจะมีคนที่แบบเอาหน้าดาราแต่เป็นชื่ออื่นไปโพสต์เยอะเหมือนกัน
โอ
เอ้อมันเป็นอย่างเงี้ย
ก็อาจจะโดนหลอกซ้ำซ้อนไป
อาจจะเป็นแบบนั้นก็คือ
อ๋ออย่างเงี้ยสืบง่ายแต่เข็มจะเตือนอย่างนี้คือ
ใช่ แต่เนี้ยถ้าอันเนี้ยคือบัญชีเขาอันนี้วัดปทุมถิ่นแต่ถ้าเป็นรูปนี้แต่เป็นชื่ออื่นเนี่ยไม่ใช่
ค่ะ แต่ว่าถ้าสมมุตินะคะว่าเราจะซื้อกล่องสุ่มอ่ะ
อ่า
เราต้องรู้ก่อนเลยนะว่าจริงๆอ่ะกฎมันเป็นเหมือนกับ หลบเลี่ยงด้วยคำป่ะเข็มไม่แน่ใจนะ
เออ
สุ่มอ่ะคือสุ่มคืออาจจะมีคนสุ่มได้เยอะกว่ามูลค่าจริง
ใช่ หรือว่าไม่ได้ก็ได้
อาจจะได้น้อยกว่ามูลค่าจริงหรืออาจจะได้เท่ามูลค่าจริง
เออ เออ
อันเนี้ยมันคือชื่อกล่องสุ่มไง
แล้วถ้าเกิดคุณมีเงินเป็นแสนที่จะไปซื้อกล่องสุ่มนะเอาเงินแสนไปซื้อของที่คุณอยากได้ดีกว่า
นั่นไงก็เลยไม่มีเจ้าทุกข์ไงก็มีแค่5คนไง
อืม นั่นน่ะสิ เออ
เพราะว่าเขาอาจจะได้แบบสมมุติว่าเขาจ่ายไป100,000เขาอาจจะได้95,000อย่างเงี้ยแล้วเขาช่างมัน
เออ แล้วก็มันก็จะมีคนที่นาราเขาคืนเงินให้นะที่ผ่านมา
กลัวเสียเวลา เขาผ่อนเป็น4 งวด
เออใช่เขาก็คืนให้เพราะฉะนั้นเนี่ยสมมุติว่า
ใช่
นาราเนี่ยติดเขาอยู่100,000แต่ว่าโอนไปให้เขาแล้ว50,000เขาก็มีความรู้สึกว่าเขาก็รออีกนิดนึงเขาจะได้ครบแสนถูกปะก็ไม่แจ้งความไงอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเออ
นี่ไงเป็นสิ่งว่าจริงๆแล้วอ่ะจริงๆแล้วมันเหมือนกับว่าตัวนาราเนี่ยเอาเงินไปหมุนก่อน
อืม
แล้วอย่างที่ระดมทุนทำร้านเครปที่เขาจะกลับมา
แต่นาราเขาบอกไม่ใช่ไปหมุนเอาไปลงทุน
ก็ไปลงทุนก็ไปหลอก ไม่ได้หลอกไม่ได้คำว่าหลอกไม่ได้คำว่าหลอก
เอาเปลี่ยนเรื่องค่ะเวลามีน้อย
อ๋อก็ไปหาถูกคนแล้วล่ะไปหาทนายเดชาก็เออ
ไปหา ไปหาทนายเดชาได้ถูกคนละค่ะ